กระทรวงโทรคมนาคมของญี่ปุ่นออกมาระบุว่าการดาวน์โหลดหนังผู้ใหญ่หรือ AV และผ่านแอปพลิเคชันที่มีการแชร์ไฟล์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ผลิต AV ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์และต้องเสียค่าชดเชยให้กับผู้ผลิตตามกฎหมายลิขสิทธิ์ด้วย การดาวน์โหลดหนังผู้ใหญ่ผ่านโปรแกรมที่เป็นการแชร์ระหว่างบุคคลแบบ พี ทู พี ทำให้คนรู้สึกว่าได้รับหนังผู้ใหญ่ฟรีถึงสองทาง แต่หลายคนไม่รู้ว่าข้อมูลที่ถูกดาวน์โหลดมานั้น มันจะเป็นการดาวน์โหลดเนื้อหาพร้อมกัน และส่งไฟล์ไปยังผู้ใช้งานอีกคน ดังนั้นผู้ใช้งานแอปพลิเคชันแชร์ไฟล์ให้อีกคน ก็ถือว่าเป็นผู้ดาวน์โหลดด้วยเช่นกัน ทางกระทรวงโทรคมนาคมชี้ว่าทางผู้ผลิตหนังผู้ใหญ่เขาต้องการให้มีการเปิดเผยข้อมูล ไอ ดี ของผู้ที่แชร์หนังผู้ใหญ่แบบผิดกฎหมายผ่านแอปพลิเคชันแชร์ไฟล์เหล่านี้ เพื่อที่จะนำไปสู่การเรียกเก็บค่าเสียหายภายหลัง จากข้อมูลของกระทรวงพบว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมามีการสำรวจพบ เก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้มีการเปิดเผยข้อมูล ไอ ดี เหล่านี้ที่ทำการดาวน์โหลดหนังผู้ใหญ่ผ่านแอปพลิเคชันแชร์ไฟล์ด้วย ขณะเดียวกันทางกระทรวงก็ได้ออกมาตรการเปิดเว็บไซต์เพื่อเตือนสาธารณชนว่าการดาวน์โหลดผ่านโปรแกรมแชร์ไฟล์เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย คนที่ทำแบบนี้อาจจะถูกเปิดเผยข้อมูลและคุณอาจจะถูกเรียกเก็บค่าเสียหายเพิ่มเติมได้